สวัสดีครับสำหรับ วัน Dad Day แห่งชาติของพวกเรา นะฮะอยู่ครับ นะฮะ วันนี้เรา ข้ามฝั่งไปที่ฝรั่งเศสนะครับโพโมรอล นะจ๊ะเป็น Château นะครับเทรทินส์ ตัวนี้เป็นการผสมผสาน ระหว่างองุ่นสามสายพันธุ์นะฮะมีเมอร์โลคาบาเนฟรองแล้วก็ คาบาเน่ซูวิยองคาบาเน่ซูวิยองจะมีน้อยสุดนะฮะ สไตล์ฝรั่งเศส ก็ ชัดเจนนะครับใน character แม้กระทั่งว่าอยู่ใน decanter ไม่นานนั้นเนี่ยสีก็ยัง ปรากฏออกมาเป็นลักษณะม่วง สดใสมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองดู โอ้สีสวยมากฮะตัวนี้ สีสวยแล้วก็ มีความใสกิ้งเลยปี สองพันสิบห้า นะฮะโอ้กำลังดี อืมมีกลิ่น ผลไม้สุกๆนะฮะ โดดออกมาซึ่งเป็น character ที่ชัดเจนมากนะครับของ ฝรั่งเศสโอเค อืม เจออีกแล้วครับ มาใกล้เคียงกับ บนตูเกริออนที่โปรดปรานซึ่งวินเทจเดียวกันนะฮะ ตัวนี้ให้เปอร์เซ็นต์ที่ สิบสี่ ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะแฟลตนะฮะก็คือ แทนนินก็ดี acidity ก็ดี ความเข้มข้นก็ดีอยู่กลางๆนะฮะสัมผัสได้ finish ดีมากนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับใน เลเวลขนาดนี้